เอาหยุด
หนึ่งสอง
เอาธงลงเชิญธง พุ่งก้าวออกไปแล้วก็ ชักธงขึ้นเอียสามครั้งดังๆครับ ถ้าเสียงไม่ดัง เฉพาะธง สโมสรธงเดียว กระแทกขึ้นไปร้องเอี้ย เอี้ยเอี้ยเหมือนเมื่อวานนี้ เชิญธงประจำสโมสร
เชิญธงประจำสโมสร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอี้ยเอี้ยเอี้ย
ปากปากสูงสูงหน่อยเดี๋ยวมันจะหายถ้าหายแล้วมันจะไม่มี ที่อาศัยสูงประมาณนั้นแหละไม่ต้องขึ้นไปนู่นหรอก บนดินนั่นแหละ เออเอาตัวนั้นไปล้อมไว้
อ่ะเดี๋ยวถือไว้ให้
เร็ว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 
อันนี้แถวนะครับแถว ทั้งหมดจัดแถว
ตามความเคารพผบหน่วยฝึกนักศึกษาวิทยาทหารเอาตั้ง ตามระเบียบพัก
หลักการตรวจหลักการโดดนะครับก็เน้นความปลอดภัย safety and safety first นะความปลอดภัยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นต้อง ทุกท่านต้องเชื่อฟังนะเชื่อฟังครู นะเชื่อฟังครูนะครับว่าจะมีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร ก็ขอให้ปฏิบัติตามที่ที่กำหนดไว้ให้เคร่งครัด นะแล้วก่อนที่จะเริ่มโดดนะครับ ก็จะมีการทดสอบ นะมีการสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่าง
ตอนแรก
ครับ ครับ
Understand?
Yes. Yes or no?
Yes or no?
วันนั้นมึงยังร้องได้ทุกอย่างเลย
Wait. โอเค คิด
มีเวอร์ชันญี่ปุ่นก็มา
อ่ะโอเค
อิคิวซังโอเค โอเค No?
โดเรมอน
โดเรมอน あんなこといいな、できたらいいな、こんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。
อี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 กเฮ้ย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 ไม่จบไม่จบไม่จบ
เคยดูมา
แย่งลูกดูเนี่ยรู้เนี่ย
ฮะ
เป็นโดเรมอนนี้
เฮ้ยไม่ได้ดูแฟนแฟนแฟนแท้
แย่งลูกดู
อ้าว
อีคิวซังว่า โดเรมอนมีอีเลย
เออ นะ
อีอี
นั่นนั่นดูคนละใครกัน
เอ่อ
อีคิวซังดิอีอีอี
好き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 愛してる
ท่าด้วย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 
ท่าเลย
ไม่แปลดิแปล
คุยคุยเลย
ท่าท่าด้วย
คุยก่อนคุยก่อน
คุยอะไร
คุยคุย
คืออะไร
ทำท่าด้วย อิคินั่นนะ
อิกิอิกิ
เออนั่นละ
พูดคำว่าคุยก่อน
Other other song what
พูดคำว่า
you know
speak
คุยอะไร
Other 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 song other song Doraemon อิคิซัง
โอเค
Where
โอเค one more
บุรีรัมย์
โอเค
มายอยู่ไหนทำให้นั้นจำจำใจ ไม่ด้วยใจจะปัง ในรู้ที่นั้นนั้นนั้นใจ อุ่นแนวไปไม่หวัน I love you นั้นน้ำเงา ตายอยู่แต่จูใจ
และขอให้การทำทีมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจงประสบผลสำเร็จนะครับ ชนะเลิศในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับขอบคุณครับ
ได้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ไป
อะไรเข้าใจคุยไปไหม เพื่อน in Thai ลาก่อน ลาก่อน
Lacon. And friend?
เพื่อนลาก่อน
Lacon Pierre. Lacon Pierre.
ได้ไหมลาก่อนเพื่อน
Lacon Pierre.
พร้อมครับ จับมือจับ
Huh?
จับแบบนี้
Ah. This?
โมเมียน
Ah. Lacon Pierre.
ลาก่อนเพื่อน
Lacon Pierre.
พร้อมเยอะประตู กระโดดครับคอยครับ
ได้ไหม
กระโดดไปเท้าชิดกันนะครับ
ลาก่อนเพื่อน
Lacon Pierre.
โดด
Lacon Pierre.
โดดจับ ตรวจนะครับตรวจ
พร้อมพร้อมโดดโดด พูดตรงๆก่อนขึ้นเมื่อกี้ เออ ไม่ใช่ครูฝึก เป็นคนล็อก เราก็ดูทำไมมันห่างยังวะ ครูฝึกเดินมา มาสั่งทหารคนนั้น เนี่ยมันต้องกดตรงนี้ด้วยนะสรุปไม่กดให้ผม โอ้โห เอาดูอะไรกัน กลับบ้านได้แล้ว
รอรับอนาวิน
โอ้โห
เอาไปส่งขึ้นไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวพอตกเสร็จก็ลง
ไอพีเอ็มก่อนรอดอกลับบ้านได้แล้วดอดอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรพีเอ็ม รอดอกลับบ้านได้แล้วครับ เป็นคนที่อยากโดดร่มนะอยากโดดไปที่จำนะแต่กลัว
เดี๋ยวนะครับใจเย็น
ซ้ายไหนดูดูขวา
เท้าซ้ายนำครับ เท้าซ้ายยืนนี่เหยียบนี่ครับ
ยิงเข้า
พร้อมครับ เท้าซ้ายเหยียบนี่ ครับเท้าขวาเท้าซ้ายขยับไปอีก ขยับไปอีกครับ ขยับไปอีกครับ
เดี๋ยว
อีกครับ พร้อมครับเท้าขวาตามนะครับ
โอเคพร้อม
ยังไม่บอกโดดเลย
ไม่บอกให้โดดเลย
มาเลยมีกันกันซีโออยู่เฮียมาเลย คาเมโลขาสั้น
ตีกลางเอาเล่น
พร้อม โดด เดี๋ยวโอเคจำชัวร์ พร้อมพร้อมโดด
越える坂道その先は
เยี่ยมประตู
เฮ้ย
คอยสั่ง นะครับคอยสั่งโดดนะครับ
ครับไม่ถึงไงครับถึงไงนะ
เดี๋ยวมีอะไรบอกแม่มึงไหม
เก็บคอ
เลยก่อนเลย ฮะ
เดี๋ยวมีอะไรบอกแม่เปล่า
มีอะไรบอกแม่ไหม
เก็บคอเก็บคอ
เดินนะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่มีใครตายหรอก
ไอ้พี่อ่ะไม่ไหม
ปีแล้วครับ
เราใช้งานมา ห้าสิบ ปีแล้ว
ไม่เคยแค่สิบปีนะไม่เป็นไร อันนี้ผ่านมาแล้วเท่าไหร่
ตัวเล็กๆตกไม่ไม่แรงหรอกตัวเล็กๆ
อ่า
เดี๋ยวมันจะกระชาก
ใช้ได้เลยไอเอ็ดเลยแหละ
กินเหรอ
กินกินแรงกินกินแรงกินแรงได้เลย
ก็บีบสิวให้มันจังวะไอ้กลุ่มเนี้ย